ครับผม นี่ผมก็จะพามาเบิ่งหวกหน่อยครับ ผมพอเมื่อก่อนเนาะ ผมไปไต่เอา กบตัวผู้กบนาเด้อครับ เอามาผ่ากับกบอยู่ฟาร์มผม กบนาผสมกบพันธุ์กบนาเด้อครับ เอามาผ่ากับกบนาอีกรอบหนึ่ง ครับ กับบอ สามคูณหกเมตรครับ เอาลงแค่สองคู่เด้อครับเด้อ ผมไต่ได้สอง กบนาสองตัวผมก็ได้เอามาปล่อยลง ก็ว่าจะเอาไปเฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์มันนะ เขาว่ามันแข็งแรงเนาะมันจะบ่เป็นเลือดชิดเขาว่า ผมก็ได้มาผ่าสองตัว ก็หวังว่าจะรอดครับหวังว่าจะ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ปีหน้า โอเคครับ